สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงช่องพี่น้องสุข Family นะคะ วันนี้เราจะมา cast เกมกับรถ Star Gamer นะคะ
สวัสดีนะคะทุกคน เย้
ไหนกระโดดหน่อย
วันนี้ก็ ช่องรถสไตล์เกมเมอร์ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอันนี้นะคะ แต่จะให้พี่น้องสุข Family เป็นคนถ่ายเองเนาะ
โอเคดังนั้นเรามาปรับเป็นมุมมองไอ้นี่เลย
เย้เย้
ติดติด โอเคค่ะ นี่ก็เป็นที่รถสตาร์เกมเมอร์ทำนะคะ เป็น
กำลังทำแปลงอยู่
ปลูกผักค่ะ
<laughs> ยังทำไม่ได้ถึงไหนเลย
เราจะไปรีวิวบ้านของรถสตาร์เกมเมอร์ที่แบบว่าสร้างเองนะคะ นี่อันนี้ช่วยกันสร้างใช่ไหม
ใช่ใช่
เข้าไปนะคะ จะรีวิวบ้าน โอ้ย เข้าไม่ทัน
<laughs>
โอ้ย เข้าไม่ทันอีกแล้ว มันติดขอบ
มาเดี๋ยวเปิดให้เปิดให้
เพราะเขาได้ละ
โอเค
ห้องแรกค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีหมาอยู่ทั้งหมดกี่ตัว
หนึ่งกี่ตัววะสาม
สาม
สามสามตัว
เขาเป็นคนที่รักสัตว์มากนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเอ่อที่
ตู้เย็นตู้เย็น
เอ่อ
อันนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะ
เป็นอันนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะ
แล้วก็
มีของอยู่
ตรงนี้ตรงนี้เอาเส้นมาตรงนี้
โอเค
ตรงนี้นะคะ
ก็ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเอ่อ
สระน้ำนะคะสระว่ายน้ำแต่มันมีห้องลับของเราอยู่นะคะ
ห้องลับค่ะ
นี่เป็นห้องลับของรถสตาร์เกมเมอร์นะคะ
ดูสิ
ถึงจะไม่ลับก็เถอะนะคะ
เห็นไหมมันมีที่นอนอยู่
โอเคนะคะ
แล้วก็แต่ในนี้มันจะไม่มีอะไร เอ้ามีแล้วเหรอ <laughs> อ่าลงไปเดี๋ยวจะให้ดูสระว่ายน้ำ
มีเก็บของไว้
อันนี้เราช่วยกันสร้างนะก็จะสร้างเสร็จได้นานมาก
นานมากเลยค่ะบอกเลยอ่ะโคตรนานอ่ะเนาะ
นะคะ ก็จะเป็นสระน้ำก็มีขนาดกว้างนี้ก็เป็นบันไดนะคะ อันนี้ช่วยกันสร้างเลยนะ
แต่สไลเดอร์อาจจะไม่เหมือนจริงต้องขอโทษน้องๆด้วยนะคะ
นี่สไลเดอร์ไม่
นี่สไลเดอร์ไม่เหมือน
โหเหมือนบันไดมากเลยนะ
เออเหมือนว่าใดเนาะ
แต่มันไม่มีแบบนี่นี่เลยอ่ะ มันจะไม่ได้ มันจะยาก
ว่ายน้ำแข่งกันไหม ว่ายน้ำแข่งกันไหม
อ่ะเอาดิ เอาไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง่
หนึ งสองสาม
เอ้ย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 องฟองชนะแน่นอน ไปแตะรอบนึงแล้วก็กลับ ององฟองทำอะไรเนี่ย
เย้นะ
โอ้ยสิงร่างกันแล้วอ่ะ นะคะ แล้วก็จะไปดูห้องต่อไปนั่นกันเลย ฉันไม่ค่อยชอบใส่ชุดเกราะเท่าไหร่จริงๆนะ มา อันนี้ก็เป็นแผนที่นะคะ ก็ห้องสมุดก็จะแบบเยอะมากตรงนี้ก็เป็น ห้องสมุดนะคะ แล้วก็
ตรงใต้กล่อง
ในนี้ก็จะมีของหนังสืออยู่ เรื่องซอมบี้อะไรก็ว่าไป ก็ในนี้ก็จะมีของนะคะ
ส่วนประตูตรงนี้ที่ถามว่าทำไมพี่น้องสุข Family เขาเข้าไปได้หรือวุ้นเส้นนะคะเขาเข้ามาได้ เพราะว่ามันจะมีปุ่มอยู่ใต้กล่องทำให้เข้าไปได้นะคะ แบบนี้ โอเค
ตรงนี้ก็จะมีเอ่อ
ขอ
ของอยู่นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นของบันไดนะคะ
นิดหน่อยนะคะ
แบบแอบซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย
นะคะ โอเคได้แล้ว
เราไปดูห้องต่อไปกันค่ะ ห้องต่อไปก็จะเป็นชั้นสองเสียงอะไรอ่ะ อ๋อรถรถ <laughs> อันนี้มะมี่กำลังเล่นอยู่ไง
โอเคนะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นอะไรหรอ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำมารีวิวห้องน้ำก่อน ห้องน้ำอันนี้ นี่นะคะ เป็นห้องน้ำอาจจะไม่เหมือนจริงนิดหน่อยนะ ขอโทษทีนะ โอเคนะ เป็นห้องน้ำ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อไว้สระบัวนะคะ นี่น้ำค่อยๆหยด
เป็นฝักบัวนะคะ
ฝักบัวฝักบัว น้ำอะไรหยดเนี่ย น้ำหมดเปล่าเฮ้ยอันนึงค่ะ จะมีสองอันไง
กดอีกทีนึง
นี่นะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำดูสิ มีที่นอนซ่อนอยู่ด้วย ก็แบบจะ
ไม่ที่นอนอันนั้นอ่ะ มันทำให้เหมือนจริงก็คือเวลากลางคืนอ่ะนะคะ มันใช้ได้แค่เวลากลางคืนนะ เวลากลางคืนปุ๊บ
นี่ก็เป็นส้วมค่ะ
เราเวลากลางคืนปุ๊บเรากดนอนตรงเตียงเนี้ย เราก็จะลอยอยู่บนอ่างนะคะ เหมือนแบบเราอาบน้ำแต่ต้องย่อด้วยนะคะ
แต่ว่าต้องย่อด้วยย่อ นี่เป็นส้วมมันก็จุนตรงนี้ก็จะเหมือนจริงเพราะว่าตรงนี้ก็จะมีทางลัดทางเข้าอยู่ค่ะ
ทั้งเข้าทั้งห้องน้ำ
ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบใส่ชุดได้เลย
อืมลองเข้าไปดิ เอ้ยมาเราเข้าเอง
ไม่เอาไม่อยากใส่
ดื้อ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  นี่เป็นไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ชุดเลย
อันนี้คืออะไรอะพอง พอง นี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ คือ เอ่อ เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าเหรอ
อืม
นี่ ออกมานี่เท่เลยนะ
เดี๋ยวดิอย่าดัน อย่าเอาประตูดัน
มางั้นเราไปดูข้างนอกเลยค่ะ
ไปก่อนเลยค่ะ
ข้างนอก เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะ
โอเคนะคะ
อ้าวประตูหาย ประตูหายไปไหนอ่ะ อยู่นี่ไง ไปดูข้างนอกกันค่ะ นี่จะมีทางลัดอยู่ มี เอ็น พี ซี อยู่ด้วย ก็จะเป็น ฟอง นี่ก็เป็นรถไฟนะคะ
รถไฟเหาะไม่ใช่รถไฟธรรมดาได้ ก็ไม่รู้จะสร้างอะไรก็อยากสร้างมันสวนสนุกแต่ก็ขี้เกียจนะคะ มีความขี้เกียจเป็นอันดับหนึ่ง รถสตาร์เกมเมอร์มีความขี้เกียจเป็นอันดับ หนึ่ง
โอ้ย
ก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะที่ไม่ได้แคสมาเป็นเดือนนะคะ ก็เพราะว่าติดเรียนนะคะ การบ้านเยอะมาก
อืม การบ้านเป็นปึกเลย
ใช่จริงเนาะ
อืม ตรงนี้ค่ะก็จะไปนรกกัน ฟ้องไปนรกให้เขาดูกันแล้ว
ไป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 
เดี๋ยวเราจะพาไปนรกกันนะคะ
เออจะเป็นยัง โอ้ไปไหนหรอก
ไปกันเลย
ปึ๊บ โอ้เวียนหัว
เฮ้ยนรกก็น่ากลัวมากเลยค่ะ ไม่จะไปสักที เวลาสัตว์ประหลาดมารีบเข้านรกเลย โอ้ยมันจะได้เนี่ย มันมึนหัวนะ เอาฟองมาของเราไม่ได้อ่ะ เออ
ของเราก็ไม่ได้ ฉันลองออกของเรา ออกตรงประตูแล้วเข้าใหม่ดิ
เดินเข้ามากันนะคะ เห็นหน้าพวกนี้
ตัวเราค้าง
ตับ
เราค้าง
อ้า ลงได้ยังคะเนี่ยมันมึนหัวแล้วนะคะ
ตัวเรามันค้าง
ตกลงจะได้ไหมเนี่ย
แป๊บนึงเราออกก่อนนะ โทษที <laughs>
โอ้ยเดี๋ยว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 อะไรนะ ค้างค่ะเดี๋ยวก่อนเข้าไปไหมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเดี๋ยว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 อะไรนะ
เปล่าเมื่อกี้จะเข้าไปตรงเฟน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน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 เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาเที่ยวให้เที่ยว <laughs> เดี๋ยวจะพาเที่ยวนรก
แบบนั้น
น่าเที่ยวไหมล่ะนรก ทุกคนเชื่อว่าน่าทุกคนอยากเที่ยวนรกนะคะ
ไม่น่า
<laughs> ล้อเล่น ล่อจะเป็นยาล่อจะเป็นยา <laughs> เข้าเลยองฟอง รสตาเกมเมอร์ชื่อเล่นของเขาก็คือองฟูค่ะ
บ้าอองฟอง
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพาทัวร์ เอิมอะไรเหรอใช่ค่ะ
นรก
จะทำอะไรอยู่แล้วเนี่ย
จะเข้านรกไง
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไปด้วยฟองใจเย็น
เข้ามาแล้วไม่ต้องห่วง มันมีชื่อเราอยู่ในนั้น
เสียงนรกน่ากลัวมากค่ะ บอกเลยว่ามันน่ากลัวสุดๆไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายใครเล่า
ถึงแล้วค่ะ
เฮ้ย
นรก
มาสลาม เดี๋ยว เขาบอกว่าใช้มือตีจะดีกว่า
นั่น เหรอ โอ้ยนะคะเราจะช่วยตีเอง
ใช้มือตีจะดีกว่าว้า ใครตีเราวะ
เราเองเราขอโทษที
ไม่เป็นไรใช้ดาบก็ได้สำหรับฉัน
เราไม่มีดาบ เฮ้ยฟองไม่มีดาบ
เราไม่รู้
มันจะแยกตัวไหมเนี่ย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้านรกแล้วนะคะ นี่คือเสียงของมะหมี่ค่ะ ฟองอยู่ใกล้ๆดี
แป๊บนึงจัดของก่อน
ไอ้ ไอ้บ้า จะอะไรตอนนี้ ฟองมันเข้ามาใกล้ฟองแล้วนะ
มันตีเราแล้วด้วย แล้วเราก็จะตายแล้วด้วย
โอ้ย โอ้ย
อยากโดนธนูฉันใช่ไหม
เฮ้ยเขาไม่มีอาวุธอ่ะ
เดี๋ยว อ้า
เฮ้ย
เราจะตาย
ฟองไฟ เดี๋ยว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 เฮ้ยมัน
อย่าเก็บของเรามา
เฮ้ยเฮ้ยเจ้า เฮ้ยมันอยู่นี่เหรอวะ
เฮ้ยมันเส้นค้าง
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเมื่อกี้ไปทัวร์นรกมา หืมคือแบบว่ายังไงเอ่ย น่ากลัวมากเลยเสียงมันเนี่ยเห็นไหม เสียงของมันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับที่ใครยังไม่ได้กดติดตาม Rose Star Gamer ก็อย่าไปลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ